โอเค สวัสดีครับ เดี๋ยวเราว่าผมจะมาแสดงให้ดูนะฮะวิธีการเปลี่ยนเจ้าหลอดวงกลมนะฮะ แบบเดิมนะครับ จะไปเปลี่ยนไปเป็นแบบหลอด LED นะครับผม เป็นแบบหลอดขั้ว e ยี่สิบเจ็ด นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูวิธีกันนะครับว่าวิธีการเปลี่ยนมันเปลี่ยนยังไงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะทำไฟนะฮะเราก็ต้องมาที่ตู้ไฟก่อนนะครับ เราก็ดูว่าอ่านี่แล้วแต่บ้านนะครับ แต่ละบ้านไม่เหมือนกันนะครับ ต้องดูว่าอย่างของผมเป็นห้องน้ำใช่ไหมครับก็ต้องมาดูว่าห้องน้ำเนี่ย มันวิ่งมารวมที่สวิตช์ไฟตัวไหนนะครับในตู้ไฟนะครับอันนี้เราต้องต้องต้องลองไปไล่ดูนะครับอย่างผมผมจะรู้ว่าไฟทั้งหมดในห้องน้ำผมเนี่ยมันจะมาวิ่งรวมที่ห้องนอนหนึ่งตัวนี้นะครับจะทำไว้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาผมปิดเนี่ยผมก็สับคัทเอาท์ที่ห้องนอนหนึ่งตัวเดียวเลยนะครับ ตัดวงจรไฟทั้งหมดนะครับ ที่ตัวนี้นะฮะ ผมก็แค่กดสับมันลงเท่านี้เองครับนะฮะ ไฟในห้องน้ำทั้งหมดนะฮะที่ผมจะเข้าไปทำงานมันก็จะโดนตัดกระแสไฟนะครับ เรียบร้อยแล้วฮะตอนนี้นั่นก็คือจะทำให้เราปลอดภัยขึ้นนะครับครับอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้นะฮะก็จะมีตัวนี้ หลอดไฟแล้วก็ ขั้วหลอด e ยี่สิบเจ็ด สำหรับการติดตั้งแบบลอย ครับ โอเคแล้วก็หลอดไฟนะฮะ หลอดไฟแบบขั้วอันนี้คือแบบ e ยี่สิบเจ็ด นะครับ โอเคเราเสียบไปนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะใส่รองเท้าก่อนเลยเพื่อความชัวร์ อย่างน้อยมันก็มีฉนวนไว้บ้างนะฮะ บันไดครับบันไดนะตั้งไว้เลยนะจะได้ขึ้นไปทำไฟตรงนี้สะดวกนะฮะ นะครับ เห็นไหมฮะว่าไฟติดนะ นะครับ แต่ว่ามีไฟมาเนี่ยผมจิ้มขั้วนี้เนี่ยแต่ว่าเป็นสาย L ตอนนี้ผมปิดสวิตช์ไฟนะ อ่าไม่ติดนะฮะนี่ฮะสังเกตดู ผมเสียบตอนนี้ไม่ติดแล้วนะ งั้นเดี๋ยวผมจะถอดมันลงมาเลยแล้วกัน เริ่มจากถอดไอ้ตัวนี้ออกมาก่อน โอเค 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 ผมจะไขออกนะเพื่อให้สายไฟมันหลุดออกมา ไขนิดเดียวก็พอครับเพราะว่ามันแค่ยึดยึดไว้เฉยๆอือหือมันกรอบหมดแล้วครับ โอเค อืม ที่เราต้องการก็คือสายไฟสองเส้นนี้แหละครับ เดี๋ยวต้องแกะออกมาก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ได้เนี่ย เนี่ยงัดตรงมันนิดเดียวก็หลุดแล้ว นี่ฮะหลุดออกมาแล้ว อ่า เขาจะให้ตัวนี้ให้น็อตมาด้วยนะครับ ได้แล้ว ครับ เดี๋ยวเราก็ใช้ดินสอนะฮะ มาร์กตำแหน่งที่เราจะต้องเจาะลงไปนะครับ อันนี้รูนี้มันมีอยู่แล้วก็ช่างมันนะฮะ เราก็มาร์กตำแหน่งเนี่ย ตรงนี้จะเป็นตำแหน่ง
ระหว่างตัวนี้นะครับ ในการเจาะนำขึ้นไปก่อน ตอนแรกเราหมุนใช้มือก่อนก็ได้เนี่ยพอมันจะเริ่มแน่นเราตั้งให้มันตรงก่อนฮะ ใช้ตัวนี้รัดให้มันแน่น อึ๊บ นี่แน่นเอียดเลยฮะ อึ๊บ โอเค มันจะมีปรับว่าตัวนี้ เป็นไม้นะครับ เนี่ยหัวอย่างนี้เป็นงานไม้ นะครับ ตัวนี้เป็นปูนเจาะปูนนะฮะ มันต้องการแรงกระแทกนะฮะ เขาจะใช้เป็นแบบงานไม้แทนนะครับ ผมก็จะปรับมา นี่ฮะ ผมจะกดอันนี้ โอเคได้แล้วครับ เนี่ย อยู่อยู่แล้วนะฮะทำช่องนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวผมค่อย ดูก่อนนะฮะ อ่าพอดีด้วย ตอนที่มันให้มาใช้ได้ครับพอดี เราจะลองวัดดูก่อนนะว่ามันมีไฟหรือเปล่านะครับ อ่าอัน นี้ไม่มีไฟนะฮะ อันนี้ก็ไม่มีไฟนะวิธีเสียบเข้าไปนะครับ ที่เสียบเข้าไปนะครับ ก็เอาเนี้ย เส้นครับเสียบเสียบลงไปเลยนะครับ อ่า ดูว่าเสียบได้หรือเปล่านะครับ ลองเสียบเข้าไปดูก่อนนะฮะ โอเค ถ้าเกิดเสียบแล้วมันไม่เข้าเนี่ยเราก็มาปรับน็อตตัวนี้ได้นะครับ ถ้ามันยัดไม่เข้าเนี่ยเราก็คลายมันนะฮะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ให้เราคลายมันออกมาก่อนนะฮะ แล้วก็เสียบเข้าไปนะฮะ ดูว่าเสียบสุดหรือเปล่า ตอนนี้คิดว่าน่าจะเสียบได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะล็อกน็อตนะฮะ ก็ ขันล็อกเข้าไปเลยนะฮะ ให้แน่นที่สุดเท่าที่จะแน่นได้นะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าไขไม่แน่นเนี่ย มันจะเกิดความร้อนครับ ตรงที่เราจุดที่เราไขไม่แน่น โอเคนี่ฮะ เดี๋ยวลองดึงดูนะว่าแน่นหรือยังโอเค นะฮะ หลอดไฟนะ หมุน เปิดไฟก่อนนะ อ่าโอเคครับไฟติดนะฮะใช้ได้นะครับ ผมลองปิดดูนะ ถอดหลอดไฟออกมาก่อนนะครับ ก็เอาตัวนี้เสียบเข้าไปนะฮะ มันจะเป็นล็อกมันอยู่แล้วฮะปึ๊บ ผมเอาคีย์มาจากตรงนี้นะผมจะหักมันจะมีสองมันจะมีอันเล็กกับอันใหญ่ใช่ไหมฮะผมจะหักอันเล็กทิ้งเพราะว่าสายมันเส้นเล็กนิดเดียวนะครับ เรียบร้อยนะครับเห็นไหมฮะ ก็บีบตัวนี้ให้มันมาอยู่ใน อยู่เล็กๆตรงนี้นะฮะ โอเค เรียบร้อย โอเคผมจะเปิดไฟนะ ไฟบึ้งปิดไฟ นะฮะเปิด ปิด โอเคครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าหลังจากที่ทิ้งไว้แล้วห้าชั่วโมงนะครับ อ่าดูว่ามันความร้อนมันจะมีมากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอามือจับดูนะครับ อ่าโอเค มันมันมีความร้อนนะครับไม่ใช่ไม่มีนะมีแต่ว่า ไม่เยอะครับอุ่นๆนะฮะนี่ผมเปิดมาห้าชั่วโมงแล้วนะ อุ่นๆนี่ถือว่า ดีมากนะครับเทียบกับ ไอ้หลอดแบบเก่าไอ้หลอดวงกลมนะฮะอันนั้นเปิดแป๊บเดียวมือจับไม่โดนไม่ได้เลยมันจะร้อนจีเลยฮะ ให้ถอดขั้วหลอดออกมาก่อนนะฮะ แล้วเราจะใช้ไขควงปากแบนนะครับให้ดันตัวนี้นะครับดันนี้มา ปึ๊บ อ่าโอเคเนี่ย โอเคก็ใช้ไขควงวัดไฟนะครับลองจิ้มดูเลยนะฮะ เมื่อกี้ผมสลับสวิตช์ลงไปแล้วไฟก็ไม่มีนะฮะ เนี่ยแต่เราต้องวัดให้ชัวร์ก่อนว่ามีหรือเปล่านะฮะ ค่อยดึงมา โอเคเนี่ยดึงมาอย่างเงี้ยนะครับ สรุปเครื่องมือที่เราใช้ทั้งหมดนะครับก็จะมีตามนี้นะครับมีสว่านนะครับ อันนี้หลอดเดิมเนี่ยเป็นหลอดเล็กๆนะฮะ การกินไฟของมันสามสิบสองวัตต์นะครับตัวนี้ฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้เราเปลี่ยนจากเจ้าตัวหลอดนี้สามสิบสองวัตต์นะครับไปเป็นเจ้าตัวเล็กนี่กินไฟแค่หกวัตต์นะฮะก็ แล้วห้องน้ำเนี่ยปกติผมเปิดไปทั้งทั้งคืนด้วยนะครับ ก็ช่วยประหยัดไฟได้ได้เยอะมากอยู่นะครับตัวนี้คือที่เพิ่งถอดมาเมื่อกี้นะครับ โอ้สังเกตดูว่ามันมันกรอบหมดแล้วนะฮะนะฮะดีนะที่เอาลงมาเปลี่ยนนะฮะ อายุการใช้งานมันคงนานมากแล้วครับ มันมันกรอบอุ้ยนี่ฮะ อื เนี่ยครับมันโอ้ ดีนะฮะที่เปลี่ยนนะครับ สังเกตว่ามันโอ้โหมันเละหมดแล้วนะ ส่วนเรื่องเกี่ยวกับไฟฟ้าก็ผมว่าถ้าจะเปลี่ยนจริงก็ลองไปหาความรู้เกี่ยวกับไฟฟ้าดูนะครับ เพราะว่ามันก็ค่อนข้างอันตรายเหมือนกันนะถ้าถ้าเราไม่ชัวร์จริงนะแต่นี้ผมก็ทำให้ดู นะก็จะได้เห็นว่าเออวิธีการเปลี่ยนมันก็ไม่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 ได้ยากอะไร ขนาดนั้นนะครับ โอเคขอบคุณมากครับ
โอเค สวัสดีครับ เดี๋ยวเราว่าผมจะมาแสดงให้ดูนะฮะวิธีการเปลี่ยนเจ้าหลอดวงกลมนะฮะ แบบเดิมนะครับ จะไปเปลี่ยนไปเป็นแบบหลอด LED นะครับผม เป็นแบบหลอดขั้ว e ยี่สิบเจ็ด นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูวิธีกันนะครับว่าวิธีการเปลี่ยนมันเปลี่ยนยังไงนะครับ
โอเคครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะทำไฟนะฮะเราก็ต้องมาที่ตู้ไฟก่อนนะครับ เราก็ดูว่าอ่านี่แล้วแต่บ้านนะครับ แต่ละบ้านไม่เหมือนกันนะครับ ต้องดูว่าอย่างผมเป็นห้องน้ำใช่ไหมครับก็ต้องมาดูว่าห้องน้ำเนี่ย มันวิ่งมารวมที่สวิตช์ไฟตัวไหนนะครับในตู้ไฟนะครับอันนี้เราต้องต้องต้องลองไปไล่ดูนะครับอย่างผมผมจะรู้ว่าไฟทั้งหมดในห้องน้ำผมเนี่ยมันจะมาวิ่งรวมที่ห้องนอนหนึ่งตัวนี้นะครับจะทำไว้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาผมปิดเนี่ยผมก็สับคัทเอาท์ที่ห้องนอนหนึ่งตัวเดียวเลยนะครับ ตัดวงจรไฟทั้งหมดนะครับที่ตัวนี้นะฮะ ผมก็แค่กดสับมันลงเท่านี้เองครับนะฮะ ไฟในห้องน้ำทั้งหมดฮะที่ผมจะเข้าไปทำงานมันก็จะโดนตัดกระแสไฟนะครับ เรียบร้อยนะฮะตอนนี้นั่นก็คือจะทำให้เราปลอดภัยขึ้นนะครับครับอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้นะฮะก็จะมีตัวนี้ หลอดไฟแล้วก็ ขั้วหลอด e ยี่สิบเจ็ด สำหรับการติดตั้งแบบลอย ครับ โอเคแล้วก็หลอดไฟนะฮะ หลอดไฟแบบขั้วอันนี้คือแบบ e ยี่สิบเจ็ด นะครับ เปิดไฟก่อนนะ อ่าโอเคครับไฟติดฮะใช้ได้นะครับ ผมลองปิดดูนะ ถอดหลอดไฟออกมาก่อนนะครับ ก็เอาตัวนี้เสียบเข้าไปนะฮะ มันจะเป็นล็อกมันอยู่แล้วนะปึ๊บ ผมเอาคีย์มาจากตรงนี้นะผมจะหักมันจะมีสองมันจะมีอันเล็กกับอันใหญ่ใช่ไหมฮะผมจะหักอันเล็กทิ้งเพราะว่าสายมันเส้นเล็กนิดเดียวนะครับ เรียบร้อยนะครับเห็นไหมฮะ ก็บีบตัวนี้ให้มันมาอยู่นี่ อยู่เล็กๆตรงนี้นะฮะ โอเค เรียบร้อย โอเคผมจะเปิดไฟนะ ไฟมึงปิดไฟ นะฮะ เปิด ปิด โอเคครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าหลังจากที่ทิ้งเวลาห้าชั่วโมงนะครับ อ่าดูว่ามันความร้อนมันจะมีมากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอามือจับดูนะครับ อ่าโอเค มันมันมีความร้อนนะครับไม่ใช่ไม่มีนะมีแต่ว่า ไม่เยอะครับอุ่นๆนะฮะนี่ผมเปิดมาห้าชั่วโมงแล้วนะ อุ่นๆนี่ถือว่า ดีมากนะครับเทียบกับ โอเคแล้วเสียบในนี้ โอเค อ่าเดี๋ยวผมจะใส่รองเท้าก่อนเลยเพื่อความชัวร์ อย่างน้อยมันก็มีฉนวนไว้บ้างนะฮะ บันไดครับบันไดนะตั้งไว้เลยนะจะได้ขึ้นไปทำไฟตรงนี้สะดวกนะฮะ นะครับ เห็นไหมฮะว่าไฟติดนะ นะครับ แต่ว่ามีไฟมาเนี่ยผมจิ้มขั้วนี้เนี่ยแต่ว่าเป็นสาย L ตอนนี้ผมปิดสวิตช์ไฟนะ อ่าไม่ติดนะฮะนี่ฮะสังเกตดู ผมเสียบตอนนี้ไม่ติดแล้วนะ งั้นเดี๋ยวผมจะถอดมันลงมาเลยแล้วกัน เริ่มจากถอดไอ้ตัวนี้ออกมาก่อน โอเค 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 ผมจะไขออกนะเพื่อให้สายไฟมันหลุดออกมา ไขนิดเดียวก็พอครับเพราะว่ามันแค่ยึดยึดไว้เฉยๆอือหือมันกรอบหมดแล้วครับ โอเค อืม ที่เราต้องการก็คือสายไฟสองเส้นนี้แหละครับ เดี๋ยวต้องแกะออกมาก่อนนะครับตัวนี้ก็ได้เนี่ย เนี่ยงัดตรงมันนิดเดียวก็หลุดแล้ว นี่หลุดออกมาแล้วครับ อ่า เขาจะให้ตัวนี้ให้น็อตมาด้วยนะครับ ได้แล้ว
ครับเดี๋ยวเราก็ใช้ดินสอนะฮะ mark ตำแหน่งที่เราจะต้องเจาะลงไปนะครับ อันนี้รูนี้มันมีอยู่แล้วก็ช่างมันนะฮะเราก็ mark ตำแหน่งเนี่ยตรงนี้จะเป็นตำแหน่ง
ระหว่างตัวนี้นะครับในการเจาะนำขึ้นไปก่อน ตอนแรกเราหมุนใช้มือก่อนก็ได้เนี่ยพอมันจะเริ่มแน่นเราตั้งให้มันตรงก่อนฮะใช้ตัวนี้รัดให้มันแน่น อึ๊บนี่แน่นเอียดเลยอะ ปึ๊บโอเคมันจะมีปากว่าตรงนี้ เป็นไม้นะครับเนี่ยหัวนี้เป็นงานไม้ นะครับ ตัวนี้เป็นปูนเจาะปูนนะฮะมันต้องการแรงกระแทกนะฮะเขาจะใช้เป็นแบบงานไม้แทนนะครับผมจะปรับมา นี่ฮะผมจะกดอันนี้ โอเคได้แล้วครับเนี่ย อยู่อยู่แล้วนะฮะทำช่องนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวผมค่อย ดูก่อนนะฮะ อ่าพอดีด้วยตอนที่มันให้มาใช้ได้ครับพอดี เราจะลองวัดดูก่อนนะว่ามันมีไฟหรือเปล่านะครับ อ่าอัน นี้ไม่มีไฟนะฮะ อันนี้ก็ไม่มีไฟนะวิธีเสียบเข้าไปนะครับ ที่เสียบเข้าไปนะครับก็เอาเนี้ย เส้นนี้ครับเสียบเสียบลงไปเลยนะครับอ่า ดูว่าเสียบได้หรือเปล่านะครับลองเสียบเข้าไปดูก่อนนะฮะ โอเคถ้าเกิดเสียบแล้วมันไม่เข้าเนี่ยเราก็มาปรับน็อตตรงนี้ได้นะครับถ้ามันยัดไม่เข้าเนี่ยเราก็คลายมันนะฮะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ให้เราคลายมันออกมาก่อนนะฮะ แล้วก็เสียบเข้าไปนะฮะดูว่าเสียบสุดหรือเปล่า ตอนนี้คิดว่าน่าจะเสียบได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะล็อกน็อตนะฮะ ก็ ขันล็อกเข้าไปเลยนะฮะ ให้แน่นที่สุดเท่าที่จะแน่นได้นะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าไขไม่แน่นเนี่ย มันจะเกิดความร้อนครับตรงที่เราจุดที่เราไขไม่แน่น โอเคนี่ฮะ เดี๋ยวลองดึงดูนะว่าแน่นหรือยังโอเค นะฮะ หลอดไฟนะหมุน